การที่คุณขอเงินเขาแล้วเขาไม่ส่งให้หรือไปพูดทีหลังเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจเขาจะมองว่าคุณน่ะเฮ้ยหน้าเงินหรือเปล่ามาถึงก็จะมาขอเงินเขา
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอมมี่วาไรตี้นะคะนี้กลับมาพบกับมี่กันอีกเช่นเคยเนาะเพื่อนๆเป็นกันบ้างหวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะคะวันนี้นะมี่จะชวนเพื่อนๆมาคุยเนาะถึงเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะต้องคุยนะคะกับสามีฝรั่งก่อนที่จะย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศเนาะทำไมมี่ถึงเอาเรื่องนี้มาคุยใช่ไหมจริงๆจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญนะแต่บางคนอาจจะมองข้ามไปบางคนอาจจะนึกไม่ถึงบางคนอาจจะมองเฮ้ยมันจำเป็นด้วยหรอที่เราจะต้องคุยกันถึงเรื่องแบบนี้เนาะฝรั่งเนี่ยเวลาเขารู้จักกับเราอย่างเช่นเขาเดินทางมาเมืองไทยไม่ว่าจะเจอกันทางไหนก็ตามนะสมมุติว่าร้อยทั้งร้อยเดี่ยวนี้นะที่มีสังเกตเนี่ยสาวไทยเจอกับสามีฝรั่งผ่านอินเทอร์เน็ตค่อนข้างจะเยอะมากๆด้วยดังนั้นการที่เขาเนี่ยจะเดินทางไปแต่งงานกับเราที่เมืองไทยเนี่ยเรากับเขาเนี่ยจะรู้จักกันยังไม่ได้ดีพอหรอกมันจะเป็นระยะเวลาที่สั้นมากๆแม้เขาจะตัดสินใจแต่งงานกับเราก็ตามดังนั้นการที่เขาตัดสินใจที่จะยื่นข้อเสนอโดยการที่เขาแต่งงานกับเราแล้วจะเอาเรามาอยู่ที่ต่างประเทศแล้วเนี่ยเฮ้ยเราก็มองดูเฮ้ยเราโชคดีอะเราได้แต่งงานกับเขาแต่ถามว่าเรารู้จักกับเขาดีแค่ไหนเขารู้จักเราดีแค่ไหนมันเป็นระยะเวลาที่สั้นมากๆเรายังรู้จักกันไม่ดีพอดังนั้นมี่เลยอยากจะให้ลองชวนเขาคุยกันถึงเรื่องแบบนี้ด้วยเพราะว่ามันสำคัญมากๆเลยเพราะว่าถ้าเราก้าวไปแล้วไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้วเนี่ยมันพูดยากในตอนท้ายเนาะดังนั้นลองมาฟังดูมี่มีทั้งหมด5ข้อลองมาฟังดูค่ะ ค่ะทีนี้ก็มาฟังข้อแรกกันเลยเนาะข้อแรกเนี่ยพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการส่งเงินไปให้ครอบครัวของเราเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตเลยสำหรับก่อนที่จะก้าวมาใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศเนาะทำไมถึงต้องคุยเรื่องนี้ก็เพื่อนๆก็รู้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเมียฝรั่งเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้กันทั้งนั้นเลยโดยที่เรายังไม่ได้ตกลงกันก่อนไม่ได้คุยกันก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามี่เคยทำคลิปวิดีโอไปหลายอันแล้วนะเรื่องเกี่ยวกับว่าเฮ้ยพอมาอยู่ที่นี่แล้วเราคุยกับเขาว่าเราอยากจะเอาเงินของเราเองนี่แหละหรือว่าเอาเงินของเขาส่งให้ครอบครัวของเราบางคนเขาไม่เข้าใจฝรั่งเขาไม่เข้าใจเพราะว่า ครอบครัวของเขาฝรั่งต่างประเทศเนี่ยมันไม่มีการส่งเงินให้พ่อแม่ใช้ไงดังนั้นมันก็เลยจะเป็นปัญหาดังนั้นการที่เราก่อนที่จะเดินทางมาคุยกันให้เรียบร้อยเลยคุยกันยังไงก่อนที่จะคุยมี่แนะนำนะว่ามันต้องเป็นอะไรที่เขาอารมณ์ดีก่อนแล้วก็ อยู่ในช่วงที่เรากำลังแบบคุยกันด้วยเหตุผลน่ะแล้วก็คุยอย่าไปซีเรียสกับเรื่องนี้มากคุยให้เขาเข้าใจพยายามยกตัวอย่างเช่นครอบครัวของคนนั้นครอบครัวญาติพี่น้องของเราอะไรก็ตามก็พูดไปในกรณีที่ว่าเราอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยพ่อแม่เราอะส่งเรียนมาจนขนาดนี้แล้วเนี่ยเงินก็หมดไปกับเรานี่แหละยิ่งมีพี่น้องหลายคนอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็ส่งไปหลายคนถูกป่ะทีเนี้ยมันจะต้องเป็นอะไรที่เป็นบุญคุณมันเป็นอะไรที่มันจะต้องตอบแทนแล้วล่ะดังนั้นมันก็จะต้องมีการให้เป็นเงินเดือนพ่อแม่เราแต่จะบอกว่า ตอนที่เราคุยกับเขาเนี่ยขอเช็คก่อนด้วยนะว่า เราแต่งงานกับสามีรวยหรือเปล่าหมายถึงฝรั่งรวยหรือเปล่าก็ถ้าเป็นฝรั่งที่รวยเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาถูกปะคุยอะไรเขาก็โอเค yes กับเราหมดแหละแต่ถ้าเขาอยู่ในกรณีที่แบบว่าไม่ได้รวยแต่ก็ไม่ได้เป็นฝรั่งที่จนแต่ถ้าจนเนี่ยมี่เชื่อว่าสาวไทยก็ต้องคิดอีกนั่นแหละใช่ไหมแต่ถ้าเขาน่ะทำงานแบบเป็นทำงานทั่วไปเป็นพนักงานทั่วไปอ่ะเราอย่าลืมนะว่าการที่เราจะขอเงินของเขาเป็นรายเดือนเพื่อจะส่งให้ครอบครัวของเราเนี่ยเราต้องดูด้วยนะว่ากระเป๋าตังค์ของเขานะมีเท่าไหร่เงินเดือนของเขามีเท่าไหร่แล้วก็เราอ่ะจะต้องย้ายมาใช้ชีวิตอยู่กับเขาที่ต่างประเทศเนี่ยเราต้องใช้เงินเขาด้วยเขาต้องดูแลเราด้วยนะไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะก่อนที่จะเดินทางมาถึงเนี่ยเขาต้องแต่งงานกับเราถูกปะไม่ว่าจะเป็นสินสอดไม่ว่าจะเป็น ค่าจัดงานค่าเดินทางค่าวีซ่าค่าเครื่องบินทุกสิ่งอย่างเขาต้องทำให้เราดังนั้นเขาจะหมดเงินในการเจอเราครั้งแรกเนี่ยหมดเงินเยอะมากแต่ถามว่าถ้าเขาไปแต่งงานกับฝรั่งด้วยกันเนี่ยมันจะมีเงินพวกนี้ไหมมันจะต้องเสียพวกนี้ไหมมันไม่ต้องเสียไงแต่ในเมื่อเขาตัดสินใจแล้วที่จะแต่งงานกับเราดังนั้นการที่จะขอเงินส่วนนี้ที่จะต้อง ส่งให้พ่อแม่ของเราเนี่ยแนะนำว่าอย่าไปปล้นเขานะ <laughs> ขอเท่าที่ขอได้สมมุตินะว่าเขาบอกว่าเขาไม่สามารถให้ได้ 100% ขอให้คุณก็อย่าไปแบบแข็งกับเขาต้องยอมกันคนละครึ่งอ่ะเพราะว่าสมมุตินะว่าคุณเคยให้เงินเดือนพ่อแม่คุณขนาดเนี้ยแต่เขาไม่สามารถให้ได้ 100% ตามที่คุณให้ได้แต่ขอให้คุยกันให้มันมีจุดกึ่งกลางว่าเขาให้ได้เท่าไหร่แต่ถ้าเขาบอกไม่ได้เลยอันนี้ก็ต้องคิดอีกทีนึงว่าทำไมไม่ได้เลยดังนั้นต้องคุยกันให้ได้ก่อนที่จะเดินทางไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเพราะว่าถ้าคุณไปถึงที่นู่นแล้วเนี่ยการที่คุณขอเงินเขาแล้วเขาไม่ส่งให้หรือไปพูดทีหลังเนี่ยเขาก็จะไม่เก็ตเขาจะไม่เข้าใจเขาจะมองว่าคุณน่ะเฮ้ยหน้าเงินหรือเปล่ามาถึงก็จะมาขอเงินเขาอยากได้อันนั้นแล้วเขาต้องดูแลเราด้วยอย่างเงี้ย แต่ถามว่าฝรั่งแบบนี้เป็นฝรั่งที่ไม่ดีไหมมันไม่ใช่ฝรั่งที่ไม่ดีนะแต่มันอยู่ที่ว่าการเงินของเขาเงินของเขาเนี่ยมีเพียงพอไหมที่จะเลี้ยงดูเราเลี้ยงดูลูกเราแล้วก็ต้องส่งเงินไปให้ครอบครัวเราด้วยถามว่าสิ่งพวกนี้สำคัญไหมสำคัญมากๆยังไงขอให้คุยกันค่ะทีนี้ก็มาฟังข้อที่2กันบ้างนะคะข้อที่2ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายของตัวเราเองค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยนะจริงๆแล้วอ่ะโดยรวมแล้วนะฝรั่งเขาจะต้องเป็นคนรับผิดชอบเราหมดแหละไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน ข้าวของเสื้อผ้าผ้าอะไรทุกอย่างที่เราออกไปซื้อของเข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นคนจ่ายให้เราเพราะว่าอย่าลืมว่าตอนที่เราเดินทางมาถึงที่นี่เนี่ย เราอะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เราพูดภาษาอะไรไม่ได้เราก็ต้องตามเขาต้อยต้อยต้อยไปนั่นแหละไปอยากได้แล้วเขาจะซื้อให้เราหมดแหละในช่วงแรกๆที่เราไปดังนั้นการที่เราไปในแรกๆเนี่ย เราก็ยังไม่ได้ทำงานถูกไหมเราก็ต้องใช้เงินเขาแหละการที่ใช้แต่ถ้าเราอย่างที่บอกว่าได้สามีรวยมันก็ดีไปทุกอย่างมันดีหมดแหละแต่ถ้าเราได้สามีที่ทำงานทั่วไป สมมุติเราเคยแบบช้อปปิ้งกระจายอะอยู่เมืองไทยเราช้อปปิ้งกระจายเลยแต่ พอเรามาอยู่ที่เนี่ย เราอย่าลืมนะว่าเขาต้องดูแลเราไปตลอดชีวิตเลยเขาบอกเขาดูแลเราได้ค่าใช้จ่ายทุกอย่างเขาจ่ายให้เราหมดแต่ถ้าเรามาอยู่แล้วเนี่ยถามความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเราดูสามีเราทำงานงกงกเนี่ยแล้วเรายังช้อปปิ้งใช้จ่ายฟุ่มเฟือยใช้เหมือนตอนเราอยู่เมืองไทยที่เราหาเงินเองได้เนี่ยอันนี้มี่ว่ามันไม่แฟร์สำหรับฝรั่งนะดังนั้นเนี่ยเราต้องคุยกับเขาถ้าเขาบอกโอเคที่เขาจะรับผิดชอบเราได้ทั้งหมดแหละไม่ว่าจะเป็นค่าช้อปปิ้งค่าอะไรแต่ขอให้เพื่อนๆคิดนิดนึงนะว่าเขาต้องดูแลเราไปตลอดชีวิตนะดังนั้นก็งดการช้อปปิ้งลงนิดนึงนะคะในเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายค่ะค่ะทีนี้ก็มาฟังข้อที่3กันบ้างนะคะข้อที่3มี่จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการทำงานของเราเนาะทำไมเราถึงจะต้องคุยถึงเรื่องการทำงานของเรากับสามีก่อนที่จะเดินทางมาใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศใช่ไหมจะบอกว่าตัวเราเองเนี่ยตอนอยู่เมืองไทยเราก็มีงานมีการทำแหละแต่พอเวลาเราแต่งงานกับสามีฝรั่งแล้วเนี่ยเราจะมีนามสกุลเมียฝรั่งพ่วงท้ายมาดังนั้นเราจะมองว่าเราไม่จำเป็นต้องทำงานเพราะเราเป็นเมียฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นมี่จะบอกว่าเรื่องนี้สำคัญมากให้ดูเขาก่อนให้คุยกับเขาก่อนแต่ถ้าสามีของเราเป็นพนักงานทั่วไปเนี่ยที่เขายังต้องทำงานรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยที่เขายังจำเป็นต้องจ่ายอยู่เนี่ยแต่ถ้าเขารับคุณมาใช้ชีวิตอยู่เนี่ยเขาก็จะต้องดูแลคือเท่าตัวคือ2เท่าถ้ามีลูกด้วยแล้วก็คือ3เท่าเลยนะแต่เราก็ดูแล้วล่ะว่าเขาอะมีค่าใช้จ่ายเยอะมี่แนะนำนะว่าอยากให้เราอะ หางานทำแต่การหางานทำจะบอกเลยนะว่า คุณย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยคุณก็ไม่สามารถจะช่วยเขาทำมาหากินได้ตั้งแต่เดือนแรกเลยแหละเพราะมาถึงเนี่ยคุณจำเป็นต้องเรียนภาษาสมมุติว่าคุณมาอยู่ที่เยอรมันคุณก็ต้องมาพูดภาษาเยอรมันคุณต้องเรียนใช่ไหมถ้าคุณอยู่ภาษาคุณอยู่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยคุณก็ต้องไปเรียนภาษาฝรั่งเศสอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลาถูกปะปี2ปีเราไม่รู้เลยว่าเราจะพูดได้แค่ไหนแต่มี่ก็ยังยืนยันว่าอยากให้คุณหางานทำทำเป็นพาร์ทไทม์ก็ได้อย่างน้อยๆเนี่ยก็ช่วยเหลือเขาได้ด้วยอย่างน้อยๆเงินน่ะเราจะได้ไม่ต้องแบบ เฮ้ยไปเอารัดเอาเปรียบโดยการที่เฮ้ยทุกอย่างเขาจ่ายให้เราอยู่แล้วอะเงินช้อปปิ้งที่เราจ่ายหนักอยู่แล้วยังต้องไปพึ่งพาเขาอีกหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือจะหนักเกินไปตัวเราก็จะได้แสดงจิตจำนงว่าเราอยากจะช่วยเขาทำมาหากินดีไม่ดีนะมี่อาจจะมองว่าเขาอาจจะรักคุณมากในกรณีที่ว่าเฮ้ยเขาดูแล้วเราเห็นอกเห็นใจเขาว่าแบบอยากจะช่วยกันทำมาหากินเนาะมี่จะยกตัวอย่างเช่นตัวมี่ให้ฟังนะว่าตัวมี่น่ะ แต่งงานกับสามีเนาะเราคุยกันอย่างดีเลยนะว่าเฮ้ยเนี่ยเรามาถึงเนี่ยเราจะเรียนภาษานะเรียนเสร็จปุ๊บเราอ่ะจะหางานทำช่วยกันทำมาหากินเชื่อไหมมันผิดแผนหมดตรงที่ว่ามี่มาถึงปุ๊บมี่ท้องเลย ทุกอย่างล้มไปไม่เป็นท่าเลยนะดังนั้นมี่ก็เลยแบบพยายามที่จะ save ก็ถ้าอันไหนช่วยเขาได้ช่วยงานที่เป็นพาร์ทไทม์ทำได้ทำนะคะเพื่อนๆค่ะทีนี้ก็มาฟังข้อที่4กันบ้างอะนะคะข้อที่4ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางกลับเมืองไทยอะนะคะเรื่องนี้ทำไมเราจะต้องคุยกับสามีเราก่อนใช่ไหมจะบอกว่ามันสำคัญนะบางทีเราไม่ได้คุยเราไม่ได้พูดแหละว่า เราอะอยากจะกลับมาเยี่ยมญาติพี่น้องเราสักปีละ3ครั้ง2ครั้งอะไรแล้วแต่เราไม่ได้คุยกันไว้ก่อนแต่เราเดินทางมาแล้วทีนี้พอมาถึงที่นี่เสร็จปุ๊บเนี่ยสามีเราก็ทำงานสมมุติอย่างที่บอกว่าได้สามีเป็นพนักงานทั่วไปอย่างเงี้ยเขาก็มองแหละว่าคุณเนี่ยจะต้องกลับไปเมืองไทยแต่เขาไม่รู้ว่าคุณจะต้องกลับสักปีละกี่ครั้งสมมุติว่าคุณน่ะมาบอกทีหลังว่าอยากจะกลับสักปีละ3ครั้งอย่างเงี้ยอย่าลืมนะคะเพื่อนๆว่าสามีเราอะหาเงินคนเดียวแล้วทีนี้พอเดินทางกลับไปมันมีค่าอะไรบ้างค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับนี้เท่าไหร่แล้วถ้ามีลูกด้วยคูณ2จ้ะเสร็จแล้วมันต้องมีอะไรอีกมันต้องมีค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องไปใช้จ่ายที่เมืองไทยคุณกลับนานเท่าไหร่คุณค่าใช้จ่ายคุณสูงเท่านั้นไม่ว่าจะญาติพี่น้องอีกล่ะคุณต้องเลี้ยงใครต่อใครเพื่อนฝูงคุณต้องพบใครค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยดังนั้นถ้าคุณไปรอบแรกเท่าไหร่รอบ2รอบ3คูณไปเลยนะมันจะเป็นอะไรที่ถ้าคุณมาพูดทีหลังเนี่ยมันเป็นอะไรที่สามีเราเนี่ยมันจะมองว่าเหมือนกับเราไม่ช่วยเหลือเขาทำมาหากินไม่พอคุณยังเอาเงินของเขาไปเปย์ไปใช้จ่ายอยู่ที่เมืองไทยโดยที่เขาทำงานงกๆอะไรแบบนี้เป็นต้นด้วยนะดังนั้นไม่อยากจะให้คุยกันก่อนก่อนที่จะเดินทางคุณก็ต้องพูดไปว่าญาติพี่น้องเราพ่อแม่เราไม่มีใครหรืออะไรก็ตามหรือว่าเราเหงาหรืออะไรให้คุยกันก่อนเขาก็จะมองดูว่าเฮ้ยอะไรวะจะกลับไปทำไมเพราะว่าเขาไม่ได้มองเพราะว่าเรากลับไปมันเป็นบ้านเกิดของเราแต่เขาว่าเขาอยู่ที่นี่เขาไม่ได้รู้สึกเหงาเหมือนเรานี่นึกออกไหมดังนั้นขอให้คุยกันก่อนค่ะแล้วทีนี้ก็มาฟังข้อที่5นะคะเป็นข้อสุดท้ายกันบ้างข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องคุยอีกแล้วนะคะจะบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารไทยอาหารไทยจะบอกเลยนะว่าอย่าคิดนะคะว่าฝรั่งทุกคนน่ะชอบอาหารไทยเพราะว่าเราจะได้ยินติดหูมาตลอดตอนเราอยู่เมืองไทยว่าฝรั่งเนี่ยชอบอาหารไทยเพราะมันจะมีต้มยำมันจะมีผัดไทยมันจะมีผัดซีอิ๊วซึ่งใครๆก็ชอบ จะบอกเลยนะว่าบางทีฝรั่งบางคนก็ไม่ชอบนะคะจะบอกว่าที่ให้คุยเนี่ยคุยเรื่องอะไรคุยถึงเรื่องเกี่ยวกับกลิ่นอาหารเรื่องเกี่ยวกับการทำอาหารไทยเพราะฝรั่งบางคนไม่ชอบกลิ่นอาหารเกี่ยวกับกลิ่นอาหารไทยอ่ะมันเขาคุ้นชินกับอาหารฝรั่งมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเหมือนเราคุ้นชินอาหารไทยมาตั้งแต่เด็กพอเราได้กินอาหารฝรั่งเนี่ยบางทีมันผะอืดผะอมเขาก็เหมือนกันเช่นกันการทำอาหารก็เหมือนกันสมมุติว่าบางคนเนี่ยทำอาหารเช่นปลาเค็มถึงหนักถึง advance เป็นปลาเค็มปลาร้าเป็นอะไรพวกนี้บางทีฝรั่งบางทีรับไม่ได้นะอันนี้มี่ยกตัวอย่างไม่ต้องไกลตัวเลยตัวมี่เองเลยนะจะบอกเลยนะว่า สามีของมี่เนี่ยเป็นคนที่ถามว่ากินอาหารไทยได้ไหมกินได้แต่จะกินได้น้อยมากถามว่ามี่กินอาหารฝรั่งได้ไหมกินได้แต่กินได้น้อยมากน้อยมากกว่าสามีกินอาหารไทยอีกนะตัวมี่เองอะดังนั้นปัญหาคืออะไรคือเวลาเราทำอาหารไทย จะบอกเลยอาหารไทยเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับกลิ่นอาหารเนี่ยของมี่เนี่ยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับแกงส้มหรือว่าแกงอะไรที่มันกลิ่นเป็นกะปิอ่ะเพราะมี่อ่ะไม่ได้กินปลาร้าขนาดไม่กินปลาร้ายังมีปัญหาขนาดนี้ก็เวลาทำเนี่ยมันจะมีเรื่องกลิ่นไม่ใช่แต่สามีพูดขึ้นมาลูกก็ผสมลงไงจะเป็นอะไรที่กลิ่นอ่ะมันค่อนข้างจะแรงดังนั้นเราต้องคุยกับเขาก่อนว่าเธออ่ะ เราก็เหมือนตกลงกันคนละครึ่งทางมี่นะใช้อะไรรู้ไหมใช้ในกรณีที่ว่าสามีไม่อยู่บ้านทำอาหารไว้เลยอันไหนที่เขาไม่ชอบอะทำไปเลยปลาเค็มปลาทอดอะไรพวกเนี้ยแกงส้มแกงอะไรที่มันกลิ่นแรงๆอะเพื่อนๆทำไว้เลยนะเพราะว่าตัดปัญหาไม่ทะเลาะกันเราต้องตกลงกันให้ดีคุยกันให้เรียบร้อยบางทีมันเป็นปัญหาครอบครัวนะมันเป็นปัญหาที่เหมือนกับเฮ้ยเราไม่สามารถนั่งกินร่วมโต๊ะกันได้มันมีน้องคนนึงนะส่งข้อความมาคุยกับมี่ว่าเฮ้ยพี่มี่เนี่ยเชื่อมาว่าหนูเวลากินอาหารอะแต่ก่อนอะเรานั่งร่วมวงกับสามีสามีกินอาหารฝรั่งเขากินอาหารไทยแต่เขากินอาหารแบบกลิ่นมันแรงอ่ะพอร่วมโต๊ะกันเข้าไปทีเนี้ยสามีก็บ่นพอบ่นเมียตัดสินใจไปนั่งกินคนเดียวไม่มาร่วมโต๊ะสุดท้ายแล้วเป็นปัญหาครอบครัวคือกลายเป็นเหมือนทะเลาะกันน่ะในเรื่องนี้ดังนั้นอยากให้คุยกันก่อนว่าเธอชอบแบบนี้เธอรับได้ไหมฉันชอบกินอาหารแบบนี้อย่างเงี้ยขอให้ตกลงคุยกันก่อนที่จะเดินทางมาใช้ชีวิตที่นี่นะค่ะและนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอนะคะที่มี่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับสาวๆไทยที่กำลังจะย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศเนาะก็อย่างที่บอกไปแหละว่าการที่เราไม่พูดเลยเนี่ยแล้วมาพูดทีหลังเนี่ยบางทีฝรั่งก็ไม่เก็ตนะไม่เข้าใจทำไมไม่เห็นก่อนหน้านั้นไม่เห็นพูดเลยมาพูดทีหลังอะไรเงี้ยแล้วเราด้วยเนี่ยเวลาได้ย้ายมาแล้วมาใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศแล้วเนี่ยเราก็จะมีแค่เขาคนเดียวเราก็จะไม่สามารถพูดกับใครได้เหมือนเราตัวคนเดียวนะดังนั้นอยากให้พูดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาครอบครัวนะคะหวังว่าคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆจะชอบนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนดังนั้นวันนี้มี่ก็อยากจะมาขอฝากวิดีโอนี้ถ้าใครชอบนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะวันนี้มี่ต้องขอลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่นะคะกับวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ